MRI Scan ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคนิคใหม่ก็สามารถทำได้ด้วยเครื่องที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเรา ภาพสแกนสมัยก่อนเราเห็นแต่โครงสร้างว่าเนื้อสมองรูปร่างเป็นหยักเป็นอย่างไร แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มสามารถที่จะจับแนวของเส้นประสาทที่เราคิดว่ามีความสำคัญได้ มันจะมีประโยชน์ในกรณีที่ถ้าเนื้องอกหรือโรครอยโรคที่เราต้องการลงไปจัดการเนี่ยมันดันไปอยู่ติดกับแนวของเส้นประสาท ถึง Navigator จะบอกเราว่าเราเจาะไปจากทางไหนดี แต่เวลาเนื้องอกมันเข้าไปอยู่ใกล้ตัวประกันมากคือแนวเส้นประสาท เราต้องการข้อมูลละเอียดมากขึ้นอีกว่าเนื้องอกตัวนี้กับเส้นประสาทที่เรากลัวเนี่ยอันไหนมันอยู่ข้างหน้าอันไหนมันอยู่หลังอันไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวา ถ้าเราทำ MRI Scan ด้วยเทคนิคพิเศษอันเนี้ยมันจะพอเห็นแนวของเส้นประสาท สมมุติว่ามีเส้นประสาทเส้นหนึ่งวิ่งอยู่ในแนวนี้ แล้วเนื้องอกมันอยู่ข้างหลังนี้มันดันเส้นประสาทออกไปข้างหน้าข้างๆ เช่นแนวนี้นะครับ ถ้าผมผ่าตัดหลบตำแหน่งสำคัญหมดเลย ตรงเข้าหาเนื้องอกทะลุแนวเส้นประสาทยังไงเส้นประสาทนี้ก็เสียหายฉะนั้นการที่เรามีภาพ MRI ที่ดีขึ้นกับเทคนิคใหม่ มารวมกับ Navigator เราวางแผนได้ว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนเป็นมาผ่าจากแนวนี้แทนได้ไหมอ้อมไปด้านข้างของเส้นประสาทหรือเปลี่ยนมุมเลยไปนอนคว่ำเลยผ่าจากด้านหลังหลบเส้นประสาทเข้าหาเนื้องอกฉะนั้น MRI เทคนิคพิเศษร่วมกับ Navigator ทำให้เราทำแบบนี้ได้